ห้าสหปุพพปทะบทหน้าเป็นสหนิบาตต้องมีอัตสหนิบาตสหเขาแปล ว่าพร้อมแล้วก็อาเทศในสมาสเป็นสะนะครับสหเป็นสะ โยธัมโมธรรมใด วัตตะเตย่อมเป็นไป สหพร้อมเหตุนาด้วยเหตุอิติเพราะฉะนั้นธัมโมโยโสธัมโมธรรมนั้นสเหตุโกอันเป็นไปพร้อมด้วยเหตุครับธรรมอันเป็นไปพร้อมด้วยเหตุเรียกว่าอเหตุกะสเหตุกะใช่ไหมนักอภิธรรมรู้ดีใช่ไหม อเหตุกะจิตสเหตุกะจิตอะไรประมาณนี้มาด้วยเหตุเท่าไหร่เท่าไหร่มาเกิดเป็นแบบนี้มาด้วยเหตุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะนี่ครับธรรมอันเป็นไปพร้อมด้วยเหตุนั่นเองนะครับ หมายถึงแนวอะไรธรรมที่เป็นไปพร้อมด้วยเหตุหมายถึงแนวอะไร แนวปฏิจจสมุปบาทนะครับ จริงๆทุกธรรม อเหตุกธรรมก็มีเฉพาะจิตของคนผู้หลุดพ้นเท่านั้น